สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับแบงค์อีกแล้วนะครับผมและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bank NeverWait นะครับผม วันนี้ก็จะเอาตัวนี้มาให้ดูกันครับผม เจ้า Lamborghini นะครับผม Huracan นี่พอดีว่าเพิ่งได้ตัวที่เป็นสีธรรมดามาก่อนหน้านี้ ผมมีเป็นสีโครมครับผมเป็นน้ำเงินสีโครม เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูกันทั้งคู่เลยครับผมป่ะเดี๋ยวไปแกะกล่องดูกันครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วครับผม สำหรับเจ้า Huracan คันนี้นะ เวลามองในกล้องแล้วมันออกเป็นสีน้ำเงินน่ะแต่ตัวจริงเขาจะออกเป็นออกเหลือบเขียวๆอ่ะเป็นน้ำเงินเขียวๆเหมือนเป็นพวกน้ำทะเลที่มันออกฟ้าๆเขียวๆประมาณนั้นประมาณนั้น มาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่าครับผม นี่หน้ารถก็เป็นแลมโบนะครับเป็นโลโก้และค่าส้มถึงท้ายเลยรายละเอียดมาสวยนะคันนี้ดูดูโฉบเฉี่ยว นี่ล้อก็เป็นใบพัดใหญ่มาเลยล้อสวยด้วยคันนี้นี่ด้านหลัง สีธรรมดีอ่ะไฟก็คมชัดนะครับแล้วก็มี Lamborghini คำว่า Lamborghini เล็กๆนิดนึงโอ้มีท่อท่อคู่ครับผมสี่ท่อสี่ท่อทั้งหมดโอ้ว่าชมนิดนึงเจอตำหนิและสีมาถลอกนิดๆครับข้างในคอนโซลสวยดีนะครับและนี่และด้านหลังเปิดได้ด้วยนะ นี่ก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับด้านหลัง ออกมาสวยดีแปลกตาเพราะผมเห็นในรูปที่เพื่อนๆเคยได้กันดูมันก็จะเป็นน้ำเงินส้มไงแต่คันจริงมันออกเขียวๆอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้เหมือนกันหรือเปล่านี่มาดูตัวนี้กันตัวนี้น้ำเงินแน่ๆน้ำเงินชัดๆเลยเป็นโครมครับผมลายเดียวกันเป๊ะเลยนี่ แอล หกสิบสาม ลายเดียวกันเลยครับผมแต่ด้านขวาจะเป็นตัวโครมซีรีส์นะครับสวยทั้งคู่สวยทั้งคู่ตัวนี้โอ้ยเปิดไม่ออกแต่เปิดได้เปิดได้เหมือนกันแหละพอดีผมถือมือเดียวเลยไม่ค่อยถนัดสวยเนาะตัวเนี้ยผมเห็นเพิ่งจะมาได้สักสองสามเดือนอะอาจจะยังพอมีหลงอยู่บ้างแต่ตัวนี้ก็ยังพอมีบ้างนะถ้าใครเห็นก็สะสมได้ครับผมสวยทั้งคู่ สองคันเลย ตัวนี้สเกลใต้ท้องนะครับผมเป็น หนึ่งต่อหกสิบสี่นะครับผมเป็นหนึ่งต่อหกสิบสี่คันนี้ สวยงาม หล่ออยู่แล้ว เขาขึ้นชื่อว่าแลมโบเขาหล่อทุกคันอยู่แล้วของค่ายนี้ ป่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม และอย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Channel Bank NeverWait ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ